เทคนิค สี่ สิ่งที่ต้องโฟกัสสำหรับหุ้น Celling
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำตามคำสัญญาเนาะนะคะ challenge ที่เราว่าด้วยสี่สิ่งเนาะที่ต้องโฟกัสในหุ้น Ceiling นะคะ วันนี้เราก็จะมาแจกสูตรเนาะมันจะมีทั้งหมดสอง part นะคะ เราจะแบ่งเป็นสอง part เนาะก็จะเป็น part ของอดีตของแท่งเทียนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ part ของปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ ในเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่อง part อดีตของแท่งเทียนที่ผ่านมาก่อนเนาะนะคะสี่สี่สิ่งที่ต้องโฟกัสนะคะใน part ของอดีตนะคะ ก็คือเราจะดูแท่งเทียน คือเราจะไม่บอกชื่อหุ้นนะคะ ว่าหุ้นตัวนี้ชื่ออะไรนะนะคะ ก็ มันจะได้เป็นไม่เป็นการชี้นำอะเนาะนะคะ แต่จริงๆแล้วอะหุ้นตัวเนี้ยเราจะพูดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เราบอกให้แชร์ตอนแรกละนะคะ แต่ว่า แต่ว่าไม่มีใครแชร์เราก็เลยไม่ได้บอกนะคะเราก็เลยไม่ได้บอกเนาะเพราะฉะนั้นเราจะให้เทคนิคที่สุดยอดกับคนที่สุดยอดเท่านั้นเนาะนะคะ กับคนที่แชร์เท่านั้นคนที่ต้องการมันจริงๆเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสี่อย่างเนี้ยมีอะไรที่เราต้องโฟกัสบ้างนะคะหนึ่งเลยหุ้นตัวเนี้ยที่เราชอบนะคะหนึ่งนะมันสะสมมานานหรือเปล่า อืมอันนี้เขาอยู่ช่วงระยะอะไรหุ้นมีสามระยะเนาะมีสะสม อ่าสะสมนะคะ มหาชน แล้วก็แจกจ่ายเนาะ แล้วก็แจกจ่าย อ่าเราลองดูซิว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยนะคะหุ้นแต่ละตัวที่เราชอบเนี่ย มันอยู่ในระยะสะสมแบบนี้ไหม อ่านะคะอันนี้คืออย่างแรกที่เราต้องโฟกัสเนาะต่อไปพอเรารู้แล้วว่ามันมีระยะสะสมเนาะแล้วก็มาดูต่อว่า ข้อสอง อดีตของมันเนี่ยเคย ceiling หรือเปล่า นะคะ เรามาดูแท่งนี้ เขา ceiling มาตั้งแต่วันที่ สิบสองถูกไหมคะตั้งแต่วันที่สิบสองอ่าลิ่งหนึ่งแล้วนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าหุ้นเนี่ยที่มันเคย ceiling นะคะเราต้องเฝ้าเนาะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็มีโอกาสไปต่อสูงนะคะทุกคนประมาณนี้นะนะคะพอเรารู้แล้วว่ามันมีโอกาส ceiling แล้วข้อที่สามล่ะแท่งเทียนในอดีตเนี่ยเขาเคยแบบว่าเขาเคยเล่นแรงไหม อ่าเคยเล่นแรงเนาะนะคะเคยเล่นแรงอ่าเคยมีเขียวยาวใหญ่เนาะจริงๆเขียวยาวไส้ไม่ไส้ไม่เกี่ยวนะทุกคนนะคะก็ดูว่ามันเคยเล่นแรงไหมอันนี้เคยเล่น จาก สามจุดแปดหก ไปห้าบาทยี่สิบ เขาก็เล่นเยอะอยู่นะทุกคนถูกไหมเล่นบาทกว่าเลยนะ อ่าเล่นประมาณบาทบวกๆกันเนาะนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาก็เขาก็เล่นแรงแต่เขายัง break high เดิมไม่ได้เนาะนะคะเบรก ระยะสะสมไม่ได้นะคะเขาเพิ่งมาเบรกได้แท่งนี้ เนาะนะคะประมาณนี้อ่ะต่อไป ข้อสี่สิ่งที่ต้องโฟกัสนะคะเขามีการยก low ไหมอ่ะเขา ceiling ถูกไหมเขาก็ต้องยก low อยู่แล้วถูกไหมคะแต่ถ้า ceiling แล้ววันต่อมาเนี่ยมันไม่ยก low เนาะสมมุติว่าวันต่อมามันเปิดหลุดมานี่เลย มันก็อาจจะยังไม่น่าสนใจนะคะ แต่เผอิญว่าเขาเปิดโดดเนาะแล้วเขาก็ปิดแดงนะคะ มันก็เลยน่าสนใจเนาะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ part อดีตอ่ะแล้วเรามาดู part ของปัจจุบันและอนาคตกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งให้เราเนี่ย พอเรารู้แล้วว่าอดีตมันเป็นอย่างนี้เราจะหยิบมาเฝ้าใช่ไหมคะ ปกติในอดีตเนี่ยเราจะดู time frame day ถูกไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันและอนาคตนะคะ part ที่สองเนาะที่เรากำลังจะเล่นนะคะ ก็คือให้ไปดูใน time frame สิบห้า นาทีนะคะ แต่แล้วแต่นะบางคนก็ดู หกสิบ ก็ได้นะคะ ดู หกสิบ ดูอะไรก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแท่งปัจจุบันกันบ้างดีกว่านะคะ เอาปัจจุบันเลยเนาะนะคะ เวลาที่เราดูเนี่ยนะคะ เราก็ดูก่อนว่าราคาปิดเนี่ยมันปิดเท่าไหร่อ่ะอย่างวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า เนี่ย ราคาปิดเนาะมันปิด สิบเอ็ดบาทสามสิบ แต่ high เดิมมันอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ อ่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอตีให้มันตรงๆนิดนึงอ่า high เดิม สิบเอ็ดบาทแปดสิบ เราตี high ตี low อย่างนี้ไว้เลยทุกคนนะคะ ตี high ตี low ไว้เลย เราก็ลองดูว่าเฮ้ย เราจะเล่นแบบไหน เราจะเล่น breakout หรือ buy on dip เนาะนะคะอ่ะเรามาดู time frame ย่อย เมื่อกี้ครูบอกว่าเราต้องใช้ trend line ช่วยใช่ไหมอ่ะเราก็ตี trend line ช่วย ลองดูว่าเขาย่อมาหา trend line ใช่ไหมอ่า ย่อมาหา trend line เนาะนะคะ แล้วเขาก็ไปต่อ ถ้าเราดูแบบนี้มันก็ดูเหมือนเบรกเส้นกดเนาะ แล้วก็เป็น invert head and shoulder เนาะนะคะ ก็ลองดูเนาะ อ่า ลึกมาก ลึกมากวันนี้นะคะ ก็คนที่แพงก็ต้องได้ของแพงเนาะนะอ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ดูจังหวะที่เขาย่อลงมาเนาะเขาย่อไม่หลุด trend line ถูกไหมนะคะ เราก็ลองดูว่า เออ ถ้ามันเบรกแนวไหนเราจะเล่นเนาะ มันก็จะเป็นจังหวะ buy on dip ถ้าสมมุติว่ามันเปิด เปิดแล้วมันไม่เบรก สิบเอ็ดจุดแปด เนาะ อันนี้เขาเรียกจังหวะ break out เนาะ เอ่อ ขอใช้คำย่อว่า บี โอ แล้วกันเนาะนะคะ จังหวะ break out สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยเขาไม่ผ่านถูกไหม พอไม่ผ่านปุ๊บ ไม่ถึงด้วยนะคะ ไม่มีแรงซื้อตรงนี้เนาะนะคะ แล้วเขาก็ย่อมาที่ trend line นะคะ จังหวะย่อเนี่ยเนาะนะคะ เราก็ลองดูว่า เออ ถ้าสมมติว่าเขาเบรกสิบเอ็ด บาทได้เนี่ย เราจะซื้อไหมนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นจังหวะ buy on dip นะคะ มันจะคล้ายๆ break out แต่ถ้าเราดูใน time frame ย่อยนะคะ เป็นจังหวะที่เขาทำถ้วยเนี่ยเนาะนะคะ เราก็จะเรียกจังหวะเนี้ยว่า buy on dip นะคะ ก็ขอใช้คำย่อเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามก็คือการที่เขาย่อไม่หลุด trend line เนาะ เราก็ต้องเฝ้านะคะ เฝ้าเมื่อย่อไม่หลุด trend line นะคะ ข้อที่สามอ่ะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ พอเราซื้อแล้วนะคะ พอเราซื้อแล้ว อันนี้ time frame สิบห้า นะ แต่ทุกคนอาจจะดู time frame สามสิบ time frame ห้าสิบ อะไรก็ได้เนาะนะคะ จังหวะซื้อเนี่ย ถ้าเราเข้าถูกจังหวะนะทุกคน มันจะไม่ มันจะไม่หลุดมาที่ทุนเรา โอเคไหม ถ้ามันหลุดมาที่ทุนเราแสดงว่าเราอ่ะยังเข้าผิดอยู่นะคะ พอเราถือแล้วปุ๊บนะคะ ถ้าใครมอง สิบห้า นาทีเนาะ เราก็อาจจะเลื่อนกำไรไปแบบนี้นะคะ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าสมมติว่ามันขึ้นไปแบบนี้เนาะนะคะ ถ้ามันไม่หลุด low แท่งก่อนหน้าเราก็ไม่ต้องออก อ่า สมมุติว่าเราซื้อ สิบเอ็ด บาทจากแท่งเทียนตรงนี้เนาะนะคะ เราก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเราซื้อ อ่ะ อันนี้ buy นะ ซื้อ สิบเอ็ด บาท อืม แล้วเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราจะ stop เท่าไหร่ ถ้าเรา stop สองช่อง เราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเออสิบ สิบจุดแปดศูนย์เราจะออกถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันหลุดมา สิบจุดแปดศูนย์ไหมไม่หลุดถูกไหมคะเราก็มอง สิบห้า นาทีไปอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณมันต่อแท่งเทียนถูกไหมถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอ่ะหลุดมาที่ สิบเอ็ด บาทเนี่ยเราจะ stop ทันทีอ่ะแล้วพอมันขึ้นไปมันก็ไม่หลุดถูกไหมนะคะแล้วพอแท่งต่อไปเราก็มองว่า เออถ้าสมมติว่า มันหลุด low แท่งก่อนหน้าเนี่ยเราก็ออกเนาะนะคะแล้วมันก็ขึ้นไปมันก็ไม่หลุด อันนี้ก็ไม่หลุด อันนี้ก็ไม่หลุดเนาะนะคะ อันนี้คือวิธีการกำหนดจุด stop แล้วโอกาสขายหมูเนี่ยจะน้อยนะคะ แล้วก็โอกาสที่เราสามารถถือได้หรือทำกำไรได้เนี่ยจะเยอะมากนะคะ แต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งเนาะนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเออสิบเอ็ด บาทใช่ไหม แล้วพอเขาขึ้นไป สิบสี่ บาทเนี่ย เราก็จะขาย สิบสี่ บาท สิบเนี่ยเราก็จะขายเลยที่ ceiling อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ย่อได้ไม่เกินครึ่งแท่ง ย่อได้ไม่เกินครึ่งแท่งหมายความว่ายังไง สมมุติว่า สิบเอ็ด บาท อ่า สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เนาะ แล้วมันขึ้นไป สิบสี่ บาท สิบ ก็คือถ้าสมมุติว่ามันย่อครึ่งแท่งครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยเราก็ต้องมาหาก่อนว่าส่วนต่างมันกี่บาท ส่วนต่างมันก็คือ สามบาทสิบ ถูกไหม ครึ่งหนึ่งของ สามบาทสิบ ก็คือ บาทห้าห้า ถูกไหม บาทห้าห้า เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าเราให้โอกาสมันย่อได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือราคาหุ้นก็จะอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบห้า สตางค์ โอเคไหม ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหลุด สิบสองบาทห้าสิบห้า เนี่ย เราก็จะออก หรือเอาง่ายๆ สิบสองบาทห้าสิบ เนาะ ถ้าสมมติว่าหุ้นตัวเนี้ยหลุด สิบสองบาทห้าสิบ เราจะออก อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะถือหุ้น Ceiling เนี่ยไปให้ได้หลายวันเนาะ พอเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็เราก็ลองดูนะคะ ลองดูว่ามันจะเปิดย่อหรือไม่ย่อหรือจะไปต่อเนาะนะคะ เราก็เลื่อนกำไรไปเรื่อยๆ โอเคไหมนะคะ มองแตกต่าง time frame แตกต่าง ผลลัพธ์แตกต่างนะคะ การโฟกัสหุ้น Ceiling ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยว challenge ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะที่ afterclaptrader นักล่าหุ้นซิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ